เชื่อไหมว่ารถข้างหลัง อี คิว ทั้งหมดนี้เตรียมส่งมอบในวันเดียวกัน อยากรู้ว่า อี คิว มีโปรโมชั่นอะไรเด็ดๆมาแนะนำไปฟังกันได้เลยครับ สวัสดีจ้า วันนี้อยู่กับ อี คิว MG ช.เอราวัณกันอีกแล้วนะจ๊ะ ก็วันนี้ อี คิว จะมีโปรสุดพิเศษ หรือโปรสุดพรีเมียมมาให้แนะนำให้ลูกค้ากันนะจ๊ะ วันนี้สำหรับโปร MG ZS ลูกค้าใช้เงินออกรถเพียง สองหมื่นเก้าพัน บาท แถมผ่อนเริ่มต้นเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นจ้ะ นอกจากนั้นยังไม่พอ อี คิว ยังมีความพรีเมียมให้กับลูกค้าอีกในด้านของของแถมนะครับ ตัวนี้ทางเราให้เป็นชุดแต่งรอบคัน ประตูท้ายไฟฟ้าบวก kick sensor หรือชุดเท้าเตะเปิดประตู ฟิล์มรอบคัน ค่าจดทะเบียน กรอบป้ายพรมกระดุม และอย่างอื่นอีกมากมาย รวมถึง อี คิว ยังมีชุดของแถมสุดพิเศษมอบให้ลูกค้ากันด้วยนะครับสำหรับเจ้า MG ZS ตัวนี้ โปรนี้คุ้มสุดๆ แถมของแถมทั้งหมด ลูกค้าใช้งานกันต่อได้ยาวๆ และไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้ว เดี๋ยว อี คิว จะพาลูกค้าไปดูประตูท้ายไฟฟ้ากับ kick sensor กันนะคะจะพามาโชว์ประตูท้ายไฟฟ้าที่ อี คิว แถมให้กันนะจ๊ะเพิ่มความสะดวกสบายให้กับลูกค้าสุดๆไปเลยจ้า หากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถคลิกลิงก์ add ไลน์ด้านล่างหรือโทรมาสอบถาม อี คิว ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ คิดจะออกรถ MG ZS อย่าลืมนึกถึง อี คิว นะครับ ขอบคุณมากครับ